สวัสดีเนาะข้าพเจ้าชื่อค่อนสวรรค์ทองเจริญเนาะเป็นหัวหน้าทีมอ่าสโมสรแข่งจำปาสัก FC เนาะมื้อนี้ก็เป็นแมตช์แรกเนาะของแข่งเฮาเนาะแต่ว่าก็ภูมิใจเนาะเนาะไอ้เนาะที่ว่าสามารถที่ว่าสู้ได้เนาะแต่ว่าก็รูปเกมมันก็แพ้ทีมเขา แต่ว่าน่าเสียดายแต่ว่าไอ้น้องเฮาก็มีแต่เกมทีมมาบ่โดนปานใดว่าซั่นซะระยะสั้นแต่ก็ใส่เด็กน้อยแหน่ประสบการณ์ยังบ่มีนะมีเนาะจุดบกพร่องมีแต่สภาพกำลังยังบ่ดีก็ยังสิไปแก้แหน่กลับเมื่อบ้านก็สิไปแก้จุดคาดหวังของทีมเฮาเนาะแม่นหนึ่งมากก็แต่บ่ได้คาดหวังหยังแต่ว่าสืบทอดเนาะแต่ว่าสร้างวัยรุ่นเนาะซั่นซะส่วนหลายก็ใส่แต่เยาวชนสิบแปดปีแต่เราขึ้นมาเพื่อสร้างนักเตะหนุ่มน้อยสร้างประสบการณ์ก่อนบ่ต้องคาดหวัง <laughs> บ่เอาอันนั้นดอกแซ่บหยังดอกเอามีอ่าสุดท้ายเนาะขอฝากแฟนบานนัดต่อไปเนาะไปเจอกับสร้างน้อยเนาะทีมแชมป์เก่าเนาะก็ทีมยักษ์ใหญ่ว่าซั่นซะแต่ว่าขอเชิญแฟนบานชาวแขวงจำปาสักเฮาก็ฝากส้มฝากเชียร์แหน่เนาะแข่งเฮาเองเนาะให้กำลังใจทีมเฮาตลอดไปเนาะอ่ะขอบจะขอบ.